ไซเรนเฮดเฮ้ยไซเรนเฮดมันเห็นตุ๊กแกอยู่บนเรือแน่เลยทัน เฮ้ยตุ๊กแกอยู่บนเรืออย่าบอกนะว่าไซเรนเฮดมันจะมาจับตุ๊กแกกินน่ะ อุ้ยมาเป็นแก๊งเลยอะทันเหมือนหนังไดโนเสาร์ที่หลุดออกมาเลยอะทุกคนตุ๊ก
ตุ๊กแกยักษ์
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้พวกเรานะ อยู่ที่ริมทะเล แต่ว่าทุกคนดูสิ ดูสีของทะเลดิดวงฟ้ามันแบบสีอึมครึมแปลกๆอะทุกคนโอ้วันนี้เราจะมาดูว่าบรรยากาศของริมทะเลมันมีอะไรแต่เสียงอะไรแปลกๆอะ เฮ้ย ทันอะไรอะตัวอะไรอะตุงตุงตุงด้วยอะ อะไรอะทัน
อิตาเลียนเบนรถแม่
โอ้แม่ว่าแล้ว ช่วงนี้เด็กๆชอบพูด ทุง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 ซาฮูล่าหน้าตาแบบนี้นี่เองอะโอ้ยทุกคนตลกมากเลยมันตามมาถึงนี่ ไปลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องทันทันอยู่ที่ เขื่อนปากน้ำระยองนะคะ ทุกคนข้างหลังมีประภาคารด้วยอะทัน นี่มีประภาคารนะคะมีแม่พาไปดูนี่ มีหอแบบ หอใหญ่เลยประภาคารนี่แล้วก็มี โอ้ยเสาส่งสัญญาณนี่นะคะ ทุกคน โอ้สุดยอดเลย เป็นไงบ้าง มีเรือได้ยินเสียงเรือเฮ้ยได้ยินเสียงเรือ
โอ้
ได้ยินเสียงเรืออยู่ตรงนู้น มีเรือประมง นู่นทุกคนเรือประมงไปแล้ว เรือหาปลานะคะนู่น
ลำตรงนี้ก็มีแม่
อุ้ย มีเรือลำใหญ่จอดอยู่ตรงนี้เพียบเลยทุกคน โอ้ มีเครนด้วย อุ้ยมีเครนด้วย แม่แต่แม่รู้สึกแปลกๆเหมือนแบบเหมือนมีการสั่นไหว มีการสั่นไหวเกิดขึ้นทุกคนเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นที่ประภาคารหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยได้ยินเสียงสัญญาณแปลกๆได้ยินเสียงสัญญาณไหมเหมือนเสียงส่งสัญญาณเรียกไซเรนเฮดอะ เฮ้ยแม่ว่าตรงนี้อันตรายแล้วแหละทุกคนมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อะทันแม่ว่าทันไปก่อนดีกว่าไปเร็ว เฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ยนั่นมัน
ไซเรนเฮดเฮ้ยไซเรนเฮดมันเห็นตุ๊กแกอยู่บนเรือแน่เลยทัน เฮ้ยตุ๊กแกอยู่บนเรืออย่าบอกนะว่าไซเรนเฮดมันจะมาจับตุ๊กแกกินน่ะ ตุ๊กแกหนีแล้วเฮ้ยตุ๊กแกหนีเข้าป่าไปแล้วเฮ้ยโอ้ยสุดยอดเลยตุ๊กแกเฮ้ยไซเรนเฮดเฮ้ยเฮ้ยมันหายไปแล้วทันเฮ้ยตุ๊กแกหายไปปุ๊บ มันไปเลยอะ โอ้ยสุดยอดเลยมันจะมากินตุ๊กแกทุกคน โอ้ยทันเหตุการณ์สงบแล้วอะสุดยอดเลยเมื่อกี้ทันวิ่งไปที่รถเลยนะคะทุกคนทันบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วครับแถวนี้โอ้โหสุดยอดเลยอะเราไปได้แล้วไป
เฮ้ยแม่ตู้ส่งสัญญาณสิ
เฮ้ยอันนี้ตู้อะไรอ่ะเหมือนตู้ชาร์จแบตเลยอ่ะ เหมือนแบบชาร์จแบตแบบรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยอ่ะ
ตู้ส่งสัญญาณ
เฮ้ยหรือว่าเวลาใครพลังหมดอ่ะเวลาหลังจากต่อสู้แล้วก็มาชาร์จแบตตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนเครื่องยนต์
พวกไซเรนเฮดหรือเปล่า
เริ่มทำงานแล้วว่ะได้ยินไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยจริงๆนะเนี่ย เหมือนตู้ชาร์จพลังงานเลยทุกคนนี่ มีแสงอาทิตย์อยู่ด้วยแล้วข้างบนน่ะเป็นตัวส่งสัญญาณนะ เฮ้ย นี่จะบอกนะว่านี่เป็น ศูนย์บัญชาการของมันน่ะเฮ้ย เรามาที่ศูนย์บัญชาการของมันเหรอเนี่ย
เฮ้ย
มีครบทุกอย่างเลยอะมีประภาคารส่งสัญญาณด้วยอะ
ต้องถ่ายไปให้คนฮักแล้ว
สุดยอดเลย ไปร้อนร้อน อุ้ยมีเรือประมงจอดอยู่ตรงนู้นเต็มเลยอะเห็นปะ
โอ้
เฮ้ยเรือเยอะมากโอ้ทัน เรือเต็มไปหมดเลย โอ้ เรือประมงเป็นร้อยๆลำเลยอะ จอดเต็มไปหมดเลยอะมีติดเครื่องยนต์แล้วด้วยนะตรงนั้นอะ ดูดิได้ยินเสียงติดเครื่องยนต์ตุ๊ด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 ใส่จะแบบเตรียมตัวออกไปหาปลาแล้วอะ
แม่
ฮะ
ดูนู่นสิตรงนู้น
อุ้ยอะไรเหรอ
ใหญ่ๆตรงนู้นน่ะ
ท่านบอกว่าเห็นอะไรฮะเห็นอะไรอะ
เป็นเรือลำใหญ่แม่
เรือลำใหญ่เลยเหรอ
ใช่ใหญ่มาก
ไหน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  โอ้ท่านบอกว่าตรงนู้นมีเรือขนส่งสินค้าลำใหญ่อยู่นู่น ข้างหลังนู่นน้องๆเห็นไหม เป็นเรือลำใหญ่เลยนะ ท่านได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
เอ้ยจริงด้วยแม่
เหมือนแบบตุ้มตุ้มตุ้มอะไรเมื่อกี้
จริง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนไหนอะอยู่ไหนอะ ฮะ
เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนท่าน เฮ้ยนู่นไงท่านอยู่นู่นเฮ้ยทางนู้นทางนู้นเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนนั่งลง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  เฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮดอุ้ยมาเป็นแก๊งเลยอะท่าน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันตามหาตุ๊กแกยักษ์อะนั่นไงตุ๊กแกยักษ์อยู่บนหลังคานั่นเลยอะเฮ้ยแย่แล้วทำไงดีเรือลำใหญ่เมื่อกี้ที่ท่านเห็นน่ะอย่าบอกนะว่ามันขนไซเรนเฮดมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แย่แล้ว เฮ้ยตุ๊กแกหนีไปแล้ว เฮ้ยแม่ว่าไซเรนเฮดมันหาไม่เจอมันคงจะหายไปแล้วนะท่าน
เออจริง
เฮ้ยแม่ว่าปลอดภัยแล้วล่ะ ปลอดภัยแล้วท่านโอ้ยสุดยอดเลยโอ้ยเมื่อกี้แบบ เนาะถ้าเราไม่เห็นก่อนนะแย่เลยนะเนี่ย สุดยอดเลยท่านแบบร้อนเลยอะท่านบอกว่าหนีจนร้อนเลยอะไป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 เดินกลับกันดีกว่า กลับกันดีกว่าแม้ว่าอยู่ตรงนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วแหละ เฮ้ยทันอะไรอะทันนี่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 มีนี่แผนที่บอกอะไรหรือเปล่ามีเข็มทิศ เข็มทิศบอกอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ย อะไรอะ มันเป็นฐานลับของพวกสกีบิดี้แน่เลยอะ มีสัญญาณมีอะไรบอกตลอดเวลาเลยอะ
เฮ้ย แม่ ลองมาดูลูกศรนะ
ฮะ
มันชี้ไปตรงนี้ใช่ปะอย่างนี้ฟืบตรงกลางใช่ปะอันนี้คือหน้าเราหันมาทางนี้
ท่านบอกว่ามันมีลูกศร เหรอ
พอหันมาทางนี้ใช่ปะฟืบไปที่หอประคาร หรือว่าเป็นสัญลักษณ์บอกว่าบอกเตือนพวก ไอ้พวกสัตว์ประหลาดมันลืมทิศหรือเปล่า
อ๋อแบบไว้บอกทิศทางเหรอว่าใครจะมาฐานลับฐานทัพลับต้องมาตรงนี้อย่างนี้เหรอบอกเข็มทิศเงี้ยเหรอโอ้ยน่าจะจริงทุกคนนี่
การไปฐานทัพใหญ่อะ
นะลูกศรทันบอกว่าลูกศรชี้ไปทางประภาคารนะประภาคารอยู่ตรงนู้นใช่ไหมทันเนี่ยชี้ให้เพื่อนๆดูสิอยู่ตรงไหนตรงนู้นใช่ไหมแล้วลูกศรมันชี้ไปทางไหน ลูกศรมันชี้ไปทางนู้นด้วยเหรอโอ้ยไปไป ไปไปไปโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะมันมีรหัสลับของมันด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยพวก Skibidi อ่ะ เฮ้ยไซเรนเฮดด้วยอ่ะนะทันบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนโอ้ ทันบอกว่าตรงนี้ดีมากเลยครับทุกคนเจอชิงช้าด้วย โอ้โหมีชิงช้าริมทะเลด้วยนะสุดยอดเลย นั่งชิวๆเฮ้ยทันข้างหลังทันเรือเต็มเลยอะ
ว้าว
ทุกคนดูดิเรือต่อแถวกันเต็มเลยอะ
ยาฮ
แบบว่า
ู
เข้าท่าไงเข้าท่าไงเรือ กำลังต่อแถวกันทุกคนเห็นไหมเห็นเรือสินค้าไหม โอ้
ก็ไม่ค่อยเข้าท่านะ
ไม่ค่อยเข้าท่าใช่ไหมกำลังจะเข้าท่าไง นี่ นั่นน่ะเรือเป็นเรือนะทุกคน ที่เห็นดำๆอยู่กลางทะเลนั่นน่ะ เป็นเรือทั้งนั้นเลย ทันว่าแถวนี้จะมีแบบไดโนเสาร์ไหม
ไม่น่ามีนะ
ไดโนเสาร์อะไรอยู่ในน้ำอ่ะมันมีใช่ปะ
โอ้จริงด้วยแม่
มันจะมีสายพันธุ์ที่อยู่ในน้ำใช่ปะ
ใช่
โอ้ อะไรนะทันเรียกว่าอะไรนะไดโนเสาร์อะไรนะ
ไดโนเสาร์ใต้น้ำ
ไดโนเสาร์ใต้น้ำโอ้โห แต่ทันชิลมากเลยค่ะทุกคน
แม่คิดว่าสัตว์ประหลาดมันจะมาตามมาถึงนี้ไหม
อะไรนะ
แม่คิดว่าสัตว์ประหลาดมันจะตามถึงนี่ไหม
สัตว์ประหลาดจะตามมาถึงนี่ไหมทันบอกแม่ก็ว่าเริ่มได้กลิ่นอะไรตุ่ๆแล้วนะ เริ่มได้ยินเสียงอะไรตุ่ๆแล้วนะ ไม่เป็นไรตอนนี้นั่งได้อยู่นั่งไปก่อนทันจะเล่นทรายไหม
เล่น
โอเคเดี๋ยวหาอุปกรณ์เล่นทรายให้ทันก่อนนะคะทันอยากเล่นทรายค่ะทุกคน เฮ้ยทันรอยเท้าอะไรอะ
ไม่รู้แม่แต่นี่
นี่นี่นี่ทุกคน เราเจอรอยเท้า
รอยเท้าแต่ไม่รู้แต่ดูนี่สิแม่
เฮ้ยเหมือนรอยเท้าไดโนเสาร์เลย
มันเจอสมบัติแม่ปะการัง
ทันบอกว่าเจอปะการังด้วยอุ้ยเนี่ยรอยเท้าไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย ทันบอกเจอปะการังไม่อันนี้ฟองน้ำฟองน้ำ
แม่ปะการัง อ๋อเหรอ ไปกันต่อ
ของจริงเลยทุกคนนี่อุ้ยแต่เหมือนเงือกอะ
แม่มันเป็น
เหมือนเงือกสัตว์ประหลาดอะ แล้วมีรอยเท้าด้วยทุกคนดูดิ
ดูไดโนเสาร์อีกแล้วเหรอแม่
ทันต่อสู้กับคลื่น เพื่อจะเติมน้ำไม่เต็มขวด <laughs> เราจะทำได้หรือไม่ ดูกันว่าทันได้น้ำเยอะแค่ไหนนะคะ <laughs> นี่ได้ขนาดนี้ไม่เต็มขวดนะคะเพราะว่าต่อสู้กับคลื่นยักษ์นะคะ
ไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยแต่เนี้ย เหมือนหนังไดโนเสาร์ที่หลุดออกมาเลยอะทุกคน เฮ้ยทันอย่าจับนะ แม่ว่าเหมือนเศษหนังไดโนเสาร์เลยอะ ผิวหนังของมันอะ
จริงเหรอ
เหมือนมากเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ยจริงด้วยแม่
เฮ้ยแล้วตรงนี้ เหมือนรอยกรงเล็บไดโนเสาร์ข่วน
ต้นไม้
ต้นไม้ไว้เลยอะ เฮ้ย แม่ได้กลิ่นอะไรไม่รู้สำลักเลยทุกคน <coughs> โอ๊ยอย่าบอกนะ ว่าเป็นกลิ่นของแบบ กลิ่นของไดโนเสาร์อะ มันจะมีกลิ่นของมันที่แบบสาบนะเป็นแบบสาบๆนะ
จริงเหรอ
เนี่ยเหมือนแบบเอาเล็บ แหลมๆมาข่วนชึกอย่างนี้เลยนะ แล้วนี่มันอาจจะหักต้นไม้ไปก็ได้ มันอาจจะหักต้นไม้ไปเพื่อการต่อสู้ก็ได้เหมือนกอริลลาเหมือนคิงคองอะไรแบบนั้นนะ ไม่เจอซากไดโนเสาร์แต่ว่าเจอร่องรอย
ใช่ มันร่องรอย
ของไดโนเสาร์อยู่แถวๆนี้มีกลิ่นไอของไดโนเสาร์อยู่นะคะแม่ว่านะวันอื่นน่ะต้องมีไดโนเสาร์เดินอยู่แถวนี้แน่ๆไม่งั้นไม่มีซากมันหรอกแต่วันนี้เราไม่เจอนะเจอแต่ซากไง โอเคฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะคะ
ติดตาม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยโอ้อีกนิดนึงทุกคนถามว่าทันทันหายไปไหนมาเป็นปีนะคะเดี๋ยวทุกคนได้ดูขาทันทันนะทันไปผ่าตัดขามานะคะทุกคนนี่ เป็นรอยแผลผ่าตัดอยู่นะทันรักษาตัวอยู่นะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเดินได้แล้วนะคะก็เลยกลับมาทำคลิปต่อนะคะก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามดูคลิปเก่าๆของเรามาตลอดนะคะที่ทันหายไปก็คือทันไปรักษาขานั่นเองนะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้ยสายดูดหรือเปล่าสายดูดทันโดนสายดูดทุกคนโอ้ย โอ้ยสายดูดเฮ้ย ได้ยินเสียงตุ๊กแกอะ อย่าบอกนะว่าตุ๊กแกยักษ์อยู่แถวนี้ด้วยอะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ตุ๊กแกยักษ์ก็มาเหรอทุกคน
อุ้ยนั่นไงแม่ใช่ตุ๊กแกยักษ์ไหม
เฮ้ยอันบอกว่าตุ๊กแกยักษ์อยู่ทางนู้นเหรอจริงเหรอจริงเหรอทุกคนไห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 น เฮ้ยนั่นไงตุ๊ก
ตุ๊กแกยักษ์
ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายทันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอแม่ก่อน กลับก่อนนะทุกคนขอบคุณมากนะอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะ